สวัสดีครับ Banna Garage ครับ อันนี้มีลูกค้านำโช้คมาส่งนะครับ ก็เป็นโช้ค Ohlins นะครับ ของ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ จากสภาพเราก็ยังใหม่ๆอยู่นะ แต่ว่าลูกค้าใช้งานมาครบ สอง ปีนะครับ จริงๆมันเลย สอง ปีแล้วล่ะนะครับ ก็ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลนะครับ ก็ อยากจะ service ใหม่นะ ให้มันมีความนุ่มนะครับ เหมือนโช้คใหม่แกะกล่องนะครับ ก็ ยินดีให้บริการนะครับ คลิปที่ผมทำทุกคลิปเนี่ย เป็นการโปรโมทร้านนะครับ ผมไม่ได้เป็นสถาบันนะครับ ผมไม่ได้เป็นอาจารย์ นะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ ผม ให้บริการนะครับ เพราะฉะนั้น รบกวนนะครับ อย่า อย่าถามนะครับ ให้มันเสียบรรยากาศนะครับ คือนำรถเข้ามานะครับ ใช้บริการผมนะครับ มันไม่ได้แพงนะครับ งานเร็วนะครับ น้ำมันโช้ค Ohlins นะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้มั่วใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อันนี้ก็เสร็จหลายวันละนะครับ แต่ว่าผมขอดูอาการเขานะครับ จะได้ชัวร์นะครับ เค อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จะได้รู้ว่ามันใช้ได้จริงๆไหมนะครับ เพราะว่าถ้าส่งไปส่งมามันจะ มันจะเกรงใจลูกค้านะครับ อันนี้เดี๋ยวเรานำไป ถอดนะครับ แล้วก็แยกชิ้นส่วนภายในแล้วก็ล้างทำความสะอาดครับ ชิ้นส่วนของโช้ค Ohlins นะครับ แล้วก็ทำการถอดออกมาทำความสะอาดทุกชิ้นนะครับ เราก็จะรื้อชิมวาล์วนะครับ มาถอดล้างนะครับ ท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ทุกอย่างต้องสะอาดนะครับ โฟลว์น้ำมันมันถึงจะดี มันถึงจะนุ่มนะครับ ในห้องแก๊สนะครับ ในห้องน้ำมันนะครับ ก็ยังโชคดีนะ ยังไม่พบความสึกหรอใดๆเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปถอดชิมวาล์วถอดลูกสูบมาทำความสะอาดนะครับ ทำงานด้วยเครื่องมือนะครับ อย่า <coughs> ส่งเข้าร้าน ที่ไม่มีเครื่องมือเฉพาะทางนะครับ เครื่องมือเฉพาะทางในการทำโช้ค Ohlins ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ร้านอื่นๆเนี่ย อาจจะใช้ อะไรที่มันไม่เหมาะสมมาจับนะ ประแจคอม้าหรือปากกา โช้คอาจจะเป็นรอยนะครับ แล้วมันจะกลับไปไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าเห็นแก่ราคาถูกนะครับ พวกนี้เขาจะแบบ ลงทุนน้อยๆอ่ะนะครับ ก็ ถ้าลงทุนเยอะๆเขามาทำราคาเนี้ยบอกเลยทำไม่ได้นะครับ น้ำมันโช้คเนี้ยใช้ดีๆนะครับ พวกนี้เขาก็จะใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ มันก็จะไม่นุ่ม ความสึกหรอก็จะเกิดขึ้นในกระบอกโช้คในแหวน ลูกสูบนะครับ จะสึกหรอนะครับ มันจะกลับไปไม่เหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำงานด้วยเครื่องมือนะครับ ใช้โช้คแท้นะครับ อะไหล่ อะไหล่ชุดซ่อมมีเยอะแยะเลยนะครับ ก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เซตน้ำมัน Ohlins เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนแก๊ส high pressure นะครับ แรงดันตามมาตรฐานนะครับ ระยะห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ พวกนี้นี่ อยู่ใน spec sheet นะครับ ไม่ใช่ว่าสูตรของทางร้านแล้วสูตรของผมไม่มีนะครับ คนที่ไม่ได้ train มาบอกเลยว่า สูตรของผมอย่างนั้นทุกร้านนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ train นะครับ ถ้าคนที่ train มาเนี่ยก็จะเหมือนมีมีคัมภีร์นะครับทำตาม spec sheet นะครับ อันนี้เรากดลงไปสุดนะครับ ปล่อยครับ โช้คจะยืดตัวขึ้นอย่างช้าๆนะครับ จากแก๊ส high pressure นะครับ ที่อยู่ในกระบอก sub tank นะครับ ถ้าเราคลายจังหวะ rebound โช้คก็จะยืดตัวเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ จะเร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการ service level หนึ่งนะครับ การ service level หนึ่งก็จะไม่มีการเปลี่ยนอะไหล่ใดๆนะครับ ก็คือการถอดล้างทำความสะอาดแล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ น้ำมันทางร้านก็ใช้เป็นน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ ถ้าไม่ได้ตามสเปคเนี้ยโช้คก็จะกลับไปไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับ จะไม่ใช่ feeling นุ่มนวลอย่างที่คุณ สัมผัส นะครับ โช้ค Ohlins มันนุ่มจริงๆนะครับ ผมมีโอกาสได้ลองนะครับ ในรถ บี เอ็ม นะครับของผมเองนะครับ โอ้โห ติดโช้ค Ohlins มา มันมันนุ่มจริงๆนะ มันดีกว่าคัน standard มากนะครับ มากใช้คำว่ามากเลยนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับ ในรถเดินๆผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ อาจจะขี่แค่ แป๊บๆนะสามนาทีห้านาทีนะ ทดสอบเฉยๆ นะครับ แต่รถของผมเองเนี่ยผมจะขี่นานหน่อย เยอะหน่อย แล้วก็จะมีความคุ้นเคยนะครับ นี่คือความดีความพรีเมียมของโช้คนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานยืนยาวกว่านะครับ รุ่นอื่นๆ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งคือราคาค่า service เนี่ยมันไม่ได้แพงนะครับ มันอยู่ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็อย่ารีรออย่าคิดนานนะครับ อย่าปล่อยให้มันชำรุดทรุดโทรมแล้วค่อยส่งมานะครับ มันจะแก้ไขอะไรไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยทำไปถึงนะครับ feeling เนี่ยเหมือนโช้คใหม่แกะกล่อง นะครับ เดี๋ยวเรานำไปล้างนะครับ แล้วก็ประกอบสปริงนะครับ เนี่ยเราก็ทำงานด้วยเครื่องมือนะครับของ Ohlins นะครับ เครื่องมือในการถอดประกอบนะครับ ทุกอย่างทำตามมาตรฐานนะครับ กลับไปก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่า ส่งมา Ohlins กลับไปเป็นโอเลี้ยง นะครับ อย่างนั้นก็ไม่ไหวนะครับ แข็งแข็งทื่อๆนะครับ เอาน้ำมันไฮดรอลิกไปหลอกลูกค้าเงี้ยไม่เอานะครับ service เรียบร้อยนะครับ ประกอบนำไปล้างนะครับ ประกอบสปริงนะครับทำงานด้วยเครื่องมือนะครับของ Ohlins นะครับ แล้วก็นายใช้น้ำมันโช้คนะครับ ประกอบ ตาม spec sheet นะครับ ทุกอย่างเป็น standard ของ Ohlins ไม่มีสูตรของทางร้าน ไม่มีสูตรของผมเองนะครับ คำพูดพวกนี้เก็บไปใช้กับคนอื่นนะครับ งานระดับโลกนะครับพรีเมียมเราต้องทำตามสเปคของเขานะครับ ไม่งั้นก็คนซ่อมเฟอร์รารี่ใช่ไหมก็จะแบบว่าเป็นสูตรของทางอู่เราเองอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะสนใจก็ส่งมา service นะครับ อย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานนะครับ ไม่ว่าจะซึมนิดๆรั่วเยอะๆนะครับ ค่าซ่อมเหมือนกันนะครับ บางคนมีความเข้าใจว่ามันก็แค่ซึมนิดๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าซึมนิดๆแล้วอยากจะใช้ต่อ รอให้มันซึมเยอะๆหรือรั่วโจกๆแล้วค่อยส่งมาแต่ต้องระมัดระวังนะครับ บางงานมัน เสียหายจนเกินเยียวยาก็จะไม่ซ่อมนะครับ ถ้าแกนพวกนี้ มันเป็นรอยนะครับ เป็นสนิมไม่ต้องส่งมาซ่อมนะครับ เตือนเพื่อนๆไว้อีกอย่างหนึ่งคือร้านไหนที่บอกว่าซ่อมแกนได้เอาไปกลึงเอาไปชุบเอาไปเคลือบเอาไปอะไรอย่าไปเชื่อเขานะครับ เพราะว่ามันไม่หายนะครับ มันไม่หายผมมีความปรารถนาดีนะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกคน ไม่ว่าคุณจะทำโช้คกับผมหรือเปล่าก็ตามนะครับ คุณอาจจะส่งกลับโรงงานหรือคุณอาจจะทำร้านแถวบ้านที่คุณพึงพอใจนะ สะดวกใจทำร้านไหนก็เชิญนะครับ โช้ค มี ฟังก์ชันการปรับนะครับ แค่สามอย่างที่เพื่อนๆ ปรับได้ด้วยตัวเองนะครับ จุดอื่นห้ามยุ่งนะครับ Compression นะครับ Rebound Preload นะครับ เพื่อนๆที่ส่งโช้คมาจากต่างจังหวัดแล้วรู้สึกว่าขี่แล้วมันไม่ค่อยลงตัวก็ ให้ค่าตัวเลขผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ก่อนที่จะส่งกลับนะครับ ใช้แล้วก็อย่าลืม service นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ